ค่ะคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง คารวะครูรู้ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ พี่จะขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ เรื่องคบและเคารพมิตรดีค่ะ จากที่พี่ได้สมัครเรียนป.โทที่ม.รังสิตนะคะ ซึ่งตอนนี้เราปูพื้นฐานวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นเป็นวิชาที่พี่อ่อนมาก คือ ไม่ได้เลยอะตุ๊ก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 ภาษาพี่ไม่ได้เลยค่ะ แต่โชคดีที่มีน้อง หมู่มิตรดีมาเรียนมาเรียนด้วยกัน ทำให้วิชานี้ตอนแรกคิดว่าเครียดมากเลยค่ะน้องออนแต่ว่าพอมาได้เจอหมู่มิตรดี ก็ได้ช่วยกันน้องๆก็ได้ช่วย ช่วยกันทำงานเป็นทีมอะ ทำให้รู้สึกว่าไอ้ความเครียดความกังวลนี้ลดลงมากเลยค่ะ ก็ประทับใจน้องๆที่ได้ช่วยเหลือทุกๆด้านนะคะ ทั้งด้านทำแบบฝึกหัดทั้งด้าน ตามคลิปภาษาอังกฤษทั้งช่วยแปลภาษาทั้งช่วยตัดต่อทุกๆอย่างอ่ะพี่ประทับใจน้องๆมากเลย ก็เลยอยากจะมาส่งการบ้านเรื่อง ประทับใจคบและเคารพมิตรดีค่ะน้องรอน มันทำให้เห็นกิเลสแล้วก็ได้ล้างกิเลสไปได้หลายตัว แต่มันก็ยังยังยังเหลืออยู่ยังไม่หมดค่ะ แต่ก็พยายามจะแก้กิเลสไอ้ตัวที่มันอยากอยากให้ได้ดี อยากให้สมบูรณ์อยากให้สำเร็จเร็วๆอ่ะ พี่ก็พยายามล้างตัวนี้อยู่ว่า บอกมันว่าเราก็ทำเต็มที่แล้ว ได้แค่ไหนก็แค่นั้น มันจะจะผ่านหรือไม่ผ่านก็แล้วแต่อาจารย์เนอะเพราะเราก็ <laughs> ทำเต็มที่แล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะน้องรอนสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่นิด โอ้ขนาดอ่อนอ่อนก็ ยังยังยังต้องตัดรอบนะคะพี่นิดบางทีเวลาเราทำการบ้านหรือทำคลิปที่จะส่งอาจารย์เนี่ยนะคะ เราก็มีสคริปต์ใช่ไหมก็ท่องไปแล้วแล้วก็ไปอัดคลิปเวลาทำอัดคลิปมันไม่เคยได้ตามที่ท่องสักทีหรอกค่ะแต่เราก็ต้องตัดรอบค่ะพี่นิดอ่อนก็เหมือนกันอ่อนก็ได้ใช้วิธีตัดรอบเหมือนกันค่ะว่าเราเออได้เท่านี้ก็ยินดีได้นะคะ
ค่ะ ใช่ใช่พี่ก็บอกบอกมันแบบนี้แหละค่ะน้องรอนเพราะว่ามันพอมันมันอ่านหลายๆครั้งมันก็บอกว่ามันอยากได้ดีกว่านี้ได้ดีกว่านี้จนมันไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องตัดรอบจริง
ค่ะเราเอาความสำเร็จที่ใจเนาะเราคะแนนเราอาจจะได้เท่าไหร่ก็ช่างเถอะแต่ความสำเร็จที่ใจอาจารย์บอกว่าให้ไปเรียนฆ่ากิเลส
ๆจ้า อืม
<laughs> อ่อนว่าเราได้เห็นกิเลสได้ฆ่ากิเลสนี่เราก็คุ้มแล้วค่ะพี่นิด
อืม
ค่ะ
จ้า
เป็นกำลังใจให้พี่นิดค่ะสาธุค่ะมีพี่จิ๋วเหมือนพี่จิ๋วก็จะจะมาให้กำลังใจนะคะใช่ไหมคะ
จ้า สาธุค่ะ อืม
ใขอบพระคุณค่ะน้องออนพอดีว่าเป็นแม่ไก่ด้วยแล้วก็เนี่ยลูกไก่คนนี้ก็เห็นการพัฒนาท่านน่ะที่ท่านบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่แต่ตอนเนี้ยคือท่านใช้ความเพียรอุตสาหะในการฝึกปรือโอ้โหตอนเนี้ย
อืม
accent
อืม
เป็นแบบถึงจะเป็น accent ใต้แต่ว่าโอ้โหป้าตาชมนะเนี่ยฟังรู้เรื่องแล้วน้ำเสียงก็เสียงดังกว่าแต่ก่อนใช่ไหมเนี่ยก็คือมีการพัฒนามันอยู่ที่การฝึกฝนแล้วน้องเขาก็
อืม
มีความเพียรมีอุตสาหะแล้วทำไมเพื่อนๆพี่น้องหมู่กลุ่มถึงจะไม่ได้ให้กำลังใจล่ะคะนี่แหละแล้วก็เห็นความที่น้องเขาอะให้ก่อนเนี่ยน้องเขาให้มาตลอดสละแบ่งปันตรงส่วนนี้เนี่ยเลยบอกเข้าใจในน้องว่าทำไมถึงจะได้กุศลตรงนี้ที่มีผู้คนมาช่วยอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องค่ะก็เลยจะมาให้กำลังใจว่าโอ้ยภาษาอังกฤษหมูหมูเป็นสิ่งที่เราเรียนไปด้วยลดกิเลสไปด้วย
อืม
มัน ที่ว่าของยากอ่ะมันก็ง่ายไปเลยนะน้องออนก็อยู่ในทีมด้วยเราก็คงเข้าใจในบรรยากาศอันนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่ยากแต่ยากอะเรื่องลดกิเลส <laughs> ใช่ไหมคะน้องออน ค่ะ
ใช่ค่ะพี่จิ๋วค่ะอนุโมทนาค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะลดลดกิเลสยากกว่าค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะพี่ติ๋วค่ะอืม
ลดกิเลสยากกว่าค่ะพี่นิดแล้วก็ถ้าลดได้เราก็ได้ข้ามภพข้ามชาตินะคะส่วนภาษาอังกฤษเนี่ย
แล้วก็
มันก็ได้แต่ชาตินี้นะชาติต่อไปก็ยังคงต้องไปเรียนใหม่อยู่
ใช
แต่ที่สำคัญก็คือเป็นเครื่องมือให้เราได้เห็นกิเลสของเราเนี่ยค่ะพี่นิด
่ ใช่ จริง อันนี้ก็เลยจะขอโอกาสน้องออนว่าช่วงนี้ถ้าไม่มีคิวอ่ะเราจะขอเอ่อเนี่ยพี่ๆน้องๆตอนนี้รายการพุงยิ้มจะให้โอกาสไหมคะเดี๋ยวจะได้ไปเอาให้แต่ละท่านมีมีคิวไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะพี่จิ๋วได้เลยค่ะช่วงนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
โอเคงั้น งั้นเดี๋ยวพี่ไปที่อีกกล้องหนึ่งนะระหว่างนี้คุณไปก่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะพี่นิด
อืม อืม
ค่ะอนุโมทนาคุณรู้นิดหน่อยจะเพิ่มเติมไหมคะได้ยินพวกเราคุยกันหรือเปล่าไม่ทราบเห็นรู้